สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายจันหอมกับแม่ไก่จะพามานึ่งปลานะจ๊ะปลาทับทิมตัวใหญ่ๆนะคะนึ่งปลาใส่ผักนะจ๊ะ
เห็ด
อันนี้จะเป็นผักและเห็ดของเรานะคะเพราะว่าบ้านนี้มักกินเห็ดพี่น้อง นี่จะเป็นปลา
ปลาทับท
อันนั้นนี่ไงิ
มอันนี้คือคั่วพริก
พริก คั่วพริก
คั่วพริกอยากให้มันสุกก็ใส่น้ำพี่น้อง
ใส่น้ำก่อนนะคะ
เพราะว่าเราเฮ็ดเตาแก๊สนะ
ต้มก่อนมันบ่ โอ้คั่วพริกใส่ห้องแอร์ จะเป็น หอมแดงแล้วก็พริก เขียวๆเนี่ยพี่น้อง จะตำแก้วพริกดิบแล้วก็นึ่งปลานะจ๊ะทอดหมูตำส้มตำมื้อเนี่ย
ผักนี่ ผักนี่
ผักอีหยังที่เฮามักก็เอาลงไป
เอาลงไปเลย
นะคะ แล้วก็ใบแมงลักจากสวนนะจ๊ะใบอีตูจากสวนใบนางลัก ใบนางตู่นะคะ เพิ่มความหอมนึ่งปลาใส่ใบแมงลักนี่หอมค่ะและพี่น้องย้ำเปิดออกนี่ตำดังคุยๆพุ่นเลย พริกเยอะจนหอมมันก็สิต้มก่อนเพราะน้ำแห้งก็สิจังขัวนะจ๊ะ พริกขั่วแล้วก็จะมาใส่โคกนะจ๊ะพริกกับไอ้หอมแดงนะจ๊ะแต่ว่ากระเทียมนั่น แม่ไก่บ่ได้ขั่วพี่น้องเพราะว่าเป็นกระเทียมกลีบน้อยตำใส่โลดนะจ๊ะขั่วประมาณนี้ถ้าขั่วดำหลายก็จะขม หมูทอดนะคะน้ำมันเดือดแล้วก็เอาหมูแดดเดียวเด้อพี่น้อง หมูแดดเดียว มีทั้ง3ชั้นแล้วก็ติดมันนะคะเป็นเมนูที่แม่ไก่ชอบมากหมูติดมัน แดดเดียว
แดดเดียวเมื่อวานนี้วันนี้ไม่แดดใช่ไหม
วันนี้ไม่แดดวันนี้ฝน น้ำมันเดือดแล้วก็เอาหมูลงไปนะคะ ในระหว่างที่รอหมูเหลืองก็จะตำพริกนะจ๊ะพริกที่ขั่วไว้นะจ๊ะ เสด็จพ่อบางคนตำจ้ะร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> ตำนอกบ้านเพราะว่าอย่าง เดี๋ยวจะเหม็นเข่าแอร์ หมูที่ยายจันหอมทอดก็กำลังจะเหลืองนะคะอุ้ยหอมหุยหุย หอมทั้งหมู่บ้านนะคะไม่ใช่9บ้าน8บ้านนะคะหอมทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านนี้มี4หลังมาติ <laughs> พี่น้องเหลืองเป็นตาแซ่บค่ะ เหลืองเป็นตาแซ่บอันนี้ก็เราก็จะทอดอีกนะคะทอดเยอะๆทอดหนึ่งกะละมัง เป็นทั้งกับข้าวและกับแกล้มนะคะ
หกคือก็คือเสร็จแล้ว
3 นาทีผ่านไปไม่เหมือนโกหกวันที่ ตำละเอียดแล้วนะคะ ตำพริกละเอียดแล้ว
มันบ่คนเบิดก็คือใส่ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
คนหมดเลย
มันมีได้
เพราะว่าบ้านเรากินเยอะ หมูทอดพี่น้อง แซ่บขนาด
มึงเลย ทอด ทำพอดีคันเลี้ยงหลายก็เป็นมันหมูมันบางมันก็ขม
ขม ใส่น้ำปลาลงไป แจ่วพริกดิบก็ใส่น้ำปลานะจ๊ะพี่น้อง
บ่ใส่ปลาแดกนะใส่ปลาแดกมันสิเป็นแจ่วปลาแดกบอง
บางคนมัก บางคนมักก็ใส่น้ำปลาร้าพร้อมใส่ตัวปลาร้าพร้อมแต่อันนี้
มันบ่เอา
ใส่แต่น้ำปลา แล้วก็
ผงนัวซั่นล่ะ
ผงนัวแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ
บ่ทัน
ทอดหมูกระเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง
3 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเสร็จแล้วทอดหมู
ทอดหมูเสร็จแล้วจ้าจานเบ้อเร่อเลยกินกัน3คนพ่อแม่ลูก อันนี้ก็แจ่วพริกดิบนะจ๊ะกะสิมี แม่ไก่ก็สิใส่แต่น้ำปลากับน้ำมะนาวนะจ๊ะแล้วก็ผงนัวนะคะ
ป๊าดไก่แมวพี่แมวหมูคู่แม่ลูก
อันนี้ก็จะเป็นส้มตำนะจ๊ะแม่ไก่ตำเครื่องไว้รอ หนึ่งปลาแล้วจังสิตำนะจ๊ะอันนี้ตำเครื่องไว้ แซ่บพี่น้อง นัว นี่หมูทอดก็เสร็จแล้วอันนี้ก็ แจ่วพริกดิบ เสร็จแล้วเหลือแต่นึ่งปลา ปลาสุกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
ปลาสุกแล้วจ้า
อันนี้ผักนี่จะเอาออกมาก่อน
พักในกันหนึ่งเพราะว่าออกก่อนเพราะว่ามัน
ผักสุกเร็ว
สิหยาบจ้ะพี่น้อง มันสิหยาบคันมันเละเกินไปมันสิหยาบ
นึ่งปลาทับทิมนะคะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
ปลาแล้วจ้า เรียบร้อย
ปลาทับทิมหนึ่ง เสร็จแล้วจ้าเมนูวันนี้ของเราใส่ขนมเส้นพร้อมพี่น้อง
เดี๋ยวเอาเนี่ย
ส้มตำปูปลาร้านะคะส้มตำปูปลาร้า นึ่งปลาทับทิม หมูทอด แดดเดียวหมูแดดเดียวทอดนะจ๊ะแก้วพริกดิบ อันก็จะเป็นกองเข่า อันนี้ก็จะแม่นยายจันหอม
เออได้จะขอลูกเบิ่งหน่อย
อันนั้นก็จะแม่นเสด็จพ่อ แล้วก็ เสด็จลูก
เด็ดลูก